ส่วนผลการดำเนินงานในปี 2564 ของปตท.และบริษัทย่อยค่ะ วันนี้มีผลประกอบการของกลุ่มปตท.มาจากการดำเนินธุรกิจการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงบริษัทลูกที่ปตท.ถือหุ้นทางตรงกว่า 30 บริษัทนะคะ ซึ่งมีกำไรจากธุรกิจน้ำมันค่ะ มีเพียง 2% เท่านั้น ส่งผลให้ในปี 2564 ปตท.มีกำไรสุทธิจำนวน 108,363 ล้านบาท หรือคิดเป็น 5% ของยอดขายนะคะ นำเงินส่งเข้ารัฐกว่า 82,500 ล้านบาท และช่วยเหลือสังคมต่อเนื่อง โดยเดินหน้าโครงการลมหายใจเดียวกัน แบ่งเบาภาระภาครัฐ จากสถานการณ์โควิด -19 รวมจัดตั้งหน่วยวัคซีนเคลื่อนที่เชิงรุก รวมทั้งหน่วยคัดกรองโควิด -19 และโรงพยาบาลสนามครบวงจรค่ะ รวมประมาณ 1,900 ล้านบาท นอกจากนี้ยังดำเนินกิจการเพื่อสังคมในทุกมิติต่อเนื่อง อาทิโครงการ Restart Thailand ค่ะ จ้างนักศึกษาจบใหม่และผู้ว่างงานในปี 2564 จำนวน 25,000 อัตรา และในปี 2565 จำนวน 23,000 อัตรานะคะ โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มยกระดับการเกษตร ควบคู่กับการพัฒนาสินค้าชุมชน และช่องทางผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม โครงการพัฒนาการศึกษาเยาวชน PTT Group School Model ค่ะ พัฒนาทักษะเยาวชนเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และสนับสนุนงบประมาณแก่ KVIS นะคะ และ VISTEC หรือว่า VISTEC ต่อเนื่องค่ะ เป็นโครงการร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนเพื่อผู้ด้อยโอกาสนะคะ ก็จะสร้างโอกาสให้กับกลุ่มผู้พิการทางการได้ยิน ผู้บกพร่องทางการเรียนรู้ ผู้สูงวัย และผู้พิการทหารผ่านศึกและครอบครัว การจัดหากาแฟชุมชน โครงการอีกโครงการหนึ่งก็คือปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรตินะคะ เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองอีกทั้งยังช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ ทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ ก็เป็นผลการประกอบการรวมถึงการช่วยงานสังคมของกลุ่มบริษัทปตท.นะคะ